เพิ่งกลับมาชกเป็นไฟแรกครับ ที่เวทีมวยเอาละครับขยับเข้าไปที่นี่ครับบอกแล้วแม่ เท้าหน้าของ สุวภัทรแม่ทำงานได้ดีตลอดครับพอโบตันขยับเข้าหานี่ออกอาวุธก่อนแล้วครับออกดักก่อนครับทำให้โบตันนี่เสียรูปเสียทรงครับเข้าตีเข่าวงในไม่ได้ครับ เป็นเรื่องแล้วกันแหละครับ นี่ครับพยายามดักแล้วครับตีอีกแล้วครับ โอ้โหตีแล้วคาลายจังหวะไปในตัวครับทำลายจังหวะไปในตัวครับอ้าวแล้วครับโบตันพยายามโอ้โหมา โอ้โหวันนี้ เจอโจทย์ที่ยากมากครับแชมป์ สุวภัทร แต่ไม่ถอยครับเหวี่ยงยัดเข่าใส่นะ พ่อวิครับ
ไอสิทธิ์เพชรเอกนะสวัสดีด้วยครับ
ยกที่สี่ เราโฟ เจ้านี่ครับพอขยับโดนอีกแล้วครับ โอ้ขยับไม่ได้เลยครับ อย่างนี้เดินเร็วขึ้นแล้วครับโบตัน เดินช้าไม่ได้ครับเดินช้านี่ สุวภัทรจับจังหวะได้หมดแล้วครับ แล้วออกแข้งซ้ายหน้านี่เข้าทุกดอกนะครับ เดินสองจิตสองใจไม่ได้นี่ครับฟาวโอ้ได้ทั้งนอกทั้งในครับสุวภัทรจังหวะได้ครับ นี่ครับนี่ครับก่อนจะเข้าโดนอีกแล้วครับ โอ้กลายเป็นกระทงหลงทางไปแล้วครับ โอ้มารวบนี่ครับปอนนะครับแม่อาวุธของสุวภัทรเร็วกว่าครับ ถึงตัวปั๊บออกทันทีครับ นี่ข่าวโดนทีบอีกครับ ต้องเดินเร็วขึ้นนี่ครับระบบการป้องกันตัวนี่ตั้งกำแพงหน้าไม่ให้ โบตันออกเข่านะครับอาวุธถนัดเลยครับ โอ้ยโดนบ้างแล้วครับสุวภัทร โอ้กระโดด นี่ครับจากเข้าโดนทำลายจังหวะครับ ตีโอ้ แม่ขามุมของตัวเองเลยครับ เอาครบของนาย นี่ครับไม่มีของฟรีเลยครับ หมดยกที่สี่
คอมเมนต์ร่วมคอมเมนต์เข้ามานะ ในช่องคอมเมนต์ เพจเราอะ
จากจังหวัดระนองกับสิงห์ดำเกียรติชาวเล็กจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ซึ่งจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับคู่ต่อไป สุวภัทรแม่ตั้งรับแบบ แบบละเอียดเลยครับ รับแล้วโต้ทุกดอกครับ แม่แชมป์สะเทือนครับอย่างนี้ โอ้เท่าสุวภัทร มาขอท้าชิงแชมป์ ยุ่งเหมือนกันล่ะครับ วันนี้ชกไม่มีเข็มขัดเป็นเดิมพันครับ นี่จะเป็นไฟแรกที่สุวภัทรยัดเยียดความปราชัยให้กับโบตันหรือเปล่าครับ จะยัดเยียดความปราชัยให้กับแชมป์หรือเปล่าครับ แม้ว่าไม่มีเข็มขัดเป็นเดิมพันนะแต่มันก็สะเทือนแหละครับ But the winner is the blue corner สุวภัทร จ.นพรัตน์ไชยาสุราษฎร์ธานี โอ้จัดเส้าหูเลยนะ <laughs> ในฐานะพี่ใหญ่จัดไปเลย ครับมวยรองคู่เอกของรายการครับ Ladies and gentlemen, and invite everyone to watch the fight boxing match six-man fight, and the boxer will step onto the stage from Ranong Province, Thailand, and the fighter red corner เพชรนกหาญสอ สุไลมาน And the boxer will step onto the stage. From